เซไฮอ่ะมื่อนี้มีภารกิจเนาะพากันตื่นแต่เช้าเลยสองสามในลูกภ <ไป S 1> ารกิจที่<ป>ว่านี้ก็คือทแดแทนมาหับขนเนาะมีคนที่มายามอ่ะมาลุ้นกัน้อเห็นเด้อแล้วอ่ะแฟนนั่นเองเนาะเพื่นมายามพากินข้าวเปียก กินข้าวเปี๊ยอยู่แถวคิวรถเนาะแล้วก็เห็นกระต่ายสองตัวยอกกันงงิงงงิงตาแพงตาแพงก็กระต่ายตัวสีขาวแล้วก็มีตัวสีมลเนาะมีสองตัวเลี้ยงเป็นคููเอ้ามนเข้าไปเขินๆมัหรือจะไดตาแพงตาแพงและแล้วภารกิจทําอิดก็คือทแดนพามาตึกเบ็ดเนาะลงรถปุ๊บพามาตึกเบ็ดก็เลย นี่เพิ่นก็ได้เนาะมันๆันไกป,ปากกดเนาะว้าวเท่ดีใช่อันนี้นนก็คือบรรยากาศหนองเน,งนาะเป็นน้ำเนาะเคยมาเท่านึงแล้วปีไก่อันนี้ก็คมหอบปีแล้วก็วกมาอีกเนาะนี่เพิ่นกต็ตึกเบ็ดไปเนาะอย่านี้ทงนาบบหนองอที่เพินพ่นเลี้ยงปลานำเนาะงามงามงาม อเดี๋ยวมาลุ้นนำกันเพิ่นควงแห่เนาะพูตึกเบ็ดกระตึกไปพูควงแห่ควงไปตึกเบ็ดไม่นคนใจเย็นเ<อ>นาะสำหรับคนใจหอนต้องใส่วิธีนี้ควงแห่ไปเลยจ้าก็มาลุ้นนากันเนาะว่าเพิ่นสีฮึดขึ้นมาันสิได้จัโตเนาะค้าควาง อ่าหนึง่งสองซ้ำว,ว้าวตอนนึงเปล้วสองตัวคนะาร์ลเนาะเดี๋ยวมาป่ามันก็สลัดเลยเนาะคันเะท้าขั้วแห่ไปบ้านนึ่งแล้วมันหูนะมันก็แล่นไปรีแจอนี้แจอนั้นเลยอยูนะ่เนาะเอามันบอได้อันนี้กระเว้าเล็กนอนะ้อยเนาะเล็กน้อยก็ตึกเป็ดมักแหงเนาะมวนแต่ละคนเอนจอยยกยินเ,นเออเ,เอ,อ,เอ,อนจอยคืยอกันยอกหยอกเนาะอ่ะยิ้มรออีกอ่ะเดี๋ยวนี้ก็คือแก๊ง แม่ลูกออนเออเจ้าสาวเนาะทีมงานแม่ลูกออนอ๋อทงนางงามเข้ากำลังเข้ากำลังถือผ่าน่ะเนาะก่อนสิกับตอนกินยางมวนเนาะตอนกับยางเมยอคซีเดนหนึ่งเนาะคือรถตานติดมาอาจะเป็นมมอไฟหรืออีกย่างสักอย่างจทุกคนกันสว้กันเนาะ ใครแน่จะมีหลายสร้างเนะาะตัดภาพมาที่เมื่ออื่นเนาะตอนเสาเขาก็ไปเวียกปกติอ้าอันนี้ก็ตอนแรงเนาะตอนแรงพาเพื่อนมาเลาะอืออันนี้ก็คือทางลงไปต้านยางเนาะงามติดใจครั้งแรกของเพื่อนแต่ว่าเขาหลายครั้งแล้วงามงามแต่ว่ามาเทีา่าใดนก็นยังงามอยู่เนาะคือแบบเปียกเนาะลงไปแถวกระทอมตัวนั้นเนาะตัวเขาห็นนั้นเพราะว่ามี ละองละองละองน้ำอ่ะนะเนาะมันไออย่างวะมันขึ้นมาเห็นปียกให้ซุ่มเนาะเพื่อนเพื่อนก็ว่ายักลงยักลงยักลงไปแบบใกล้ๆก้ตาที่สุดแะไรแต่ก็ยานียกนะเพราะว่าเครื่องนุ่งมีซุดเดียวเนาะก็เลยว่าเออเบิ้งอยู่ถึงนี้ก็ได้ได้ที่คางคบได้หอยนามไม่แห่บางค่อเอึนไม่เฮี้อหรือว่าคนละแนววะเฮื้อเฮื้อกระเทียมกรงหทีย uh, จับจับหนึ่งใชนคนเห็นมือ,ป,อมป่มเห็นจ้ะแขนใหญ่ๆแง่ยนเ,นยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจิดใจแล้วแล้วก็ไบบอลนี้เนาะบันที่สองตาที่สองอันนี้ก็คือแ,แผนที่เนาะแถวน,นี้จะมีซีตาต่อเอาแล้วตานี้ก็คือจะเป็นตาฟานเนาะ แม่แม่เขาจะขี้สลิงใคขี้จ่ะใ็รขี้บอกบอกี่ผู้เดียวเลยวะผู้เดียวก็ไรใช้ยูธาให้ก่อพันบาทเลยสองหนึงบุคคลว่าเท่าใดไหนได้ยักลองสบกเคยบินได้เจาะไฟเคยินไป้เจาไ อ่อันี่กันยางไปในทางเขาไอ้เพื่อนก็ว่าอยากขี่สลิงอยากขี่สลิงลมกันมาเนาะแต่เขาในบุกการขี่รถเสียวก็นั่นแล้วเขาจะยันความสูงอะนะแต่ว่าไอ้เพื่อนไมาอยากลองแต่กะสุดท้ายก็จังไงที่ได้ลองเดี๋ยวไปเพื่อนกันลองดูากันานเะ ได้ละมีแต่น้ำน้อยสิบบ่พอบอภาษาไทยไปไายอยู่บนไหมตกใจสภาพโอ้โหหัวหน้ากับแจ๋ว เจ้าพูกไม่โนเจะวกลับาดีพุกงดแล้วม็นบอกมนโค้งมสุดๆแต่จะมาก่นีอ่ะอหมายคือเาจไปซ้อมเหงื่อมาแล้วเขาจะมาลิ้นบวแมนว่าเขาจะสิมาซ้วงเหงื่อยู่นี้มันบอกว่าเขาจะมาซ้วงเหงือจอ๋อลองถ่ยดูโอ้ยลองถ่อยใจใจเอาไว้าหดู่ แานเนาะเดี๋ยวมาฮอตสมใจเพื่อนนี่ก็คือบรรยากาศเนาะ,ะตัวนี้จุดนี้จะเป็นจุดแบบว่าเช็คพอยต์เลยเนาะที่แบบว่าเอิม่มไผ่มากระ้องได้มาวันนี้เนาะเพื่อมาทายหูกาลังตกแบบยูนี่จะเป็นจุดที่ว่าเห็นน้ำตกตาได้ชัดเจนเนาะตาด้ความรู้สึกมาตาหะมุงงามอ่ะงาม,งามตาได้งามกัน แต่ไปก่อนล้วแบบจะต้องเอาสีขึ้นกับพุ่มมากเนาะขึ้นกับพุ่มมากโอเคเหมือน้องวันนี้เนาะไพไทยฮ้งเปนเจ้านะแฟนแฟนให้ค่าจ้างหรือบ่ให้ละให้เท่าไรปกพลาดเด้งฮงงามบ่งามลายเนาะชืกใจบ่โอเคหอมแก้มนี่น่กใจ Hmm. และนี่เองก็คือปับคอน <laughs> ปับคอนค่ะจ้างไทยฮได้เบิ่งกันแต่งตัว <laughs> ดอกไม้งามเนาะเห็นเยอ่เปินบลูกงามก็เลยรักไทยแลแล้วก็ตัดภาพมาที่ตอนแรงเนาะอาหารแรงของเขาในวันนี้ก็คือหมกระะนันนเองเนาะหมกกะทาอยู่ที่เหนินมูเพิ่นเนาะได้แล,แล้วก็ตัดภาพมาตอนเซาเนาะนี่ก็คือกัดไปใส่บาตรเนาะพอดีพอดีเป็นมือออกพรรษาพอดีเนาะพากันมาใส่บาตรเนาะ อสามเท่าซีแกออยู่ที่บ้านรักสามสิบห้านะเก็บภาพอาบุญอาบุญแ,แล้วก็ตัดภาพเมื่อชิตะแลงของมือออกพภาษาก็คืออ่ามาที่แคมป์ของเนาะเด็บโบแมนอ่แคมป์ของนครหลวงเนาะตัวนี้เป็นแคมป์ของปากีเนะาะพอจะเอาจัดงานบุญช่วงงานคือกันเนเาะมีบูธลหลายบูธแต่ว่ามือนี้โบแมนมือสุดท้ายเนาะจะเป็นมืออื่นมือสุดท้ายทุกคนก็ไม่ค่อยหลายปรนเดแต่ก็แต่กต็กหลายอยู่แต่ถ้าเทีใใยบซีพีไกลคือแบบคือคืดแหงเนาะ อยากจะคืนๆกว่านี้เนาะอันนี้สําหรับมือหมอของเขาเนาะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ปนนปไปทุกมือ้อนะย่างย่างย่างอันนี้ก็คือย่างกับหมู่เนาะไม่ขิมไม่ขิมมากับคอปเตอร์คอปเตอร์น้อยเนาะมีลูกออนมานำเนาะอันนี้เบื้องซ้ายมือจะเป็นบูธเอ่อโมเมนบูธเขาจัดมินิคอนเสิร์ตเนาะศิลปินไทยเนาะคือไอ้วก็หวัวไล่มาแลนะ้วแต่พี่เจนนี่เนาะ เปนนี่ที่ทหฮมบิวโนเซอร์วิสินไทยมานี่อย่างปายกนุกพรนี่อาคอปเตอร์ไปแต่เพลงเนาะเมื่อกี้ได้เขาแม่ไปเบิ้งแต่ว่าไม่ได้เข้าดอกเพราะว่าอืมมื่อี้กับไปทรงเพื่อนขึ้นรถเนี่ยเนาะแล้วก็มานี่บูธตัวนี้เป็นแจกถุงโอ้ยใบพ้นแล้วเบิ้งแว่นตาไายโฮมไทยหอย แต่ว่าคนก็บ่ได้แอร์หลายขนาดนั้นนะปีนี้มันก็โ okay, อเคอยู่พอไปย่างได้อยู่นันกนเน็เป็นแบบลงๆมเป็นอันเบลอมมือสุดท้ายเลยติบอกมืออื่นงานจะคึกคืนอ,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 อันนี้ก็เพิ่นจับก,กอง Hi, Hi, นะทายให้จะเป็นมือกองมือกองส่วนตัวเนาะสร้างได้สร้างได้แต่ว่าภาพที่ออกมาเป็นแต่ใดเราจึงว่ากันแล,แล้วกันตาภาพม,มาที่ตัวนี้จะเป็นแคมป์ผ่องแท้เลยเนาะจะเป็นแบบเขาเรียกยงผ่ามใสอะ่ะชแบบวา ส่วนพรรคกรรมาการเนาะกรรมาการอ่ะส่วนเหือเนอพภาคแล้วก็นั่งสูมอยู่ฮะ,ะเนาะก็เจ้าก็แต่งงามได้ประดับประดาง,งามเนาะอ่ะกระทงกระทงแต่ว่าบบได้ลอยเนาะว่าเป็นอย่างบบได้ลอยมาหลายปีแล้วอ,ะอ่ะคอปเตอร์คอปเตอร์ก็บไบอเล็กเนาะอันนี้ก็ข้ามีข้าวหลามปิงไก่เนาะพาดบบได้เนาะงามแหงเนาะแล้วน้ำเป็นสีทองแล้วน,นี่ก็สองเซียวเห่อนเนาะมีคนที่สาบเพิอันเล็กอเล,ล็กได้เสื้อไหมโอ้ดีใจแหง เสือบกงใหญ่นี่ก็คือตอนขากลับออกมาเนาะก็ชิมมืดหน่อยหนึ่งแล้วกับรถติดฟืนเปิดไฟอย่างมันก็จะเป็นแบบอีกบรรยากาศตัวหนึ่งนะก็งามดีเนาะถามว่ารถติดบอกกกติดยู่ในท่าเทียบสีเวียงแล้วก็บุตรติดหลายขนาดนั้นเนาะเพราะว่ามันก็จะตัางกันเนี่ยเนาะยูพีมันก็รถกาติดแต่ว่ามันก็จะแคบกว่ายู่เวียงนะเวียงติดก็คือแบบติดแทงติดอีรลีนะเป็นหลายชั่วโมงแต่นี้ก็พอไปพอมาได้อยู่เนาะ ก็ถือว่าโดยรวมก็โอเคเนาะสำหรับบรรยากาศปบนช่วงไนปักซีเว็บตัดพามาทีนี่นาะเดินทางเนาะก่อนจะกลับไปส่งบนยูคิวเนาะท้ายหุบวันหวานแวแวแววไออนเดินทางปลอดภัยเด้อบ๊ายบาย,บายโอเคแล้วก็ขอจบคลิปจบทริปเที่ยวสวัน2คืนของแฟนเนาะโอเคพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ขอบใจที่มายามเดินทางปลอดภัยเด้อบายบาย